ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຂອງບ່າວແອເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບບ່າວແອໄຊບູລີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວແອໄຊບູລີກໍໄດ້ເດີນທາງມາຫານ້ອງສາຍໄໝພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະມື້ນີ້ກະຊິມາເບິ່ງທາງເຮືອນທາງຊານເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາກະຫຼາຍມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິມາຖາມເບິ່ງພໍ່ເພິ່ນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຕອນນີ້ບ່າວແອກະຍັງຖືເງິນຢູ່ 2 ລ້ານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຈັກຊິຊື້ອີ່ຫຍັງແດ່ ໄດ້ໄປຖາມເບິ່ງພໍ່ວ່າຍັງຂາດເຫຼືອຫຍັງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍດຽວຊິພາໄປສະບາຍດີນ້ອງສາຍໄໝ ແລ້ວກໍທາງພໍ່ເພິ່ນມາມື້ນີ້ກໍແບບຜ່ານມາກໍຫຼຽວເຫັນ ກໍຄືເພິ່ນມາເຈາະນ້ຳບາດານໃຫ້ໃໝ່ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືວ່າເຫັນເພິ່ນເຈາະໄປແລ້ວ ແລ້ວຈັກເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ແມ່ກໍຍັງບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊື້ອັນປີ້ງປາມາໃຫ້ໜ້ອຍ ປີ້ງປາທູ ຫຼືວ່າທອດປາທູພີ່ນ້ອງ ກໍປີ້ງຕັບປີ້ງຫຍັງເນາະ. ເພາະວ່າໃນຮ້ານເພິ່ນກໍຂາຍຊ່ຳນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາມາສາຍແລ້ວກໍອັນຢວນກິນກໍຊ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນຊິຊື້ຊີ້ນໝູກະແຖວຮ້ານນັ້ນໜອງສະພັງກໍບໍ່ໄດ້ເປີດພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຊີ້ນໝູຫຍັງມາຝາກນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໂອເຄ ໄດ້ໄປສະບາຍດີເພິ່ນ ທາງອັນນ້ອງສາຍໄໝ. ນີ້ບ່າວແອຢູ່ ເພິ່ນກຳລັງກິນເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິກິນເຂົ້ານຳນ້ອງຕໍ່ແລ້ວນີ້ນະ. ກິນເຂົ້າຍັງພໍ່? ສະບາຍດີ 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 ສະບາຍດີນ້ອງໄໝ. ໂອ້ ເອົາລະນີ້ ກຳລັງກິນເຂົ້າບໍ່? ປີ້ງຫຍັງເບິ່ງນີ້ເນາະ. ໂດຍລະ ກຳລັງກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມາ ມາ ຖາມກັນນະ.
ເອົາໃສ່ຈັບດ້ວຍ ກິນແລ້ວກໍລອງກິນເຂົ້ານຳນ້ອງນີ້. ໂອ້ຍ ຕອນສາຍຊ້ຳເນາະ. ພາມາເຫັນເຮືອນນີ້ກໍ່ໄວ້ເລີຍເນາະ. ເອົາລະ ຂໍໂທດເດີ ກິນອີ່ມແລ້ວເຈົ້ານະ.
ນີ້ບໍ່ໃສ່ໄດ້ໄມ້ເດີ ບັດນີ້ເດີ. ບໍ່ຫຼົງ ຕົວນັ້ນແຫຼະຂອງບໍ່ໃສ່ແລ້ວນະ.
ປາຫຍັງພີ່ນ້ອງ ໃນນີ້ນະ ເຫັນສີແບບນີ້ນະ.
ໃສ່
ນີ້ນະ ປາຫຍັງອັນນີ້ ມັນເປັນສີເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ປາຫວານ ເອີ້ນປາຫວານ
ເອີ້ນປາຫວານ
ເປັນປາຫວານນະ.
ປາຫວານບໍ່?
ປາທະເລ.
ເວລາກິນອີ່ມລະ.
ສະບາຍດີນຳເດີນ້ອງສາຍໄໝກັບພໍ່ນ້ອງສາຍໄໝ.
ກ້ອງບໍ່ຄືໄປແງກໄປນັ້ນຊັ້ນນະ.
ບໍ່ ມັນນັ້ນຢູ່ ບໍ່ເອ ໄດ້ຢູ່.
ຮະ?
ໄດ້ຢູ່ ຖືກຢູ່. ເຫັນເບິດບໍ່?
ໂອ້ຍ ນີ້
ບໍ່ເຫັນຄືເກົ່າ.
ເຫັນບໍ່?
ເຫັນ ກໍເຫັນແຕ່ນ້ອງສາຍໄໝກັບເຈົ້າແຫຼະ. ບໍ່ໄດ້ເຫັນເບິດເດ້.
ມາກິນເຂົ້າໃຊ່ ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າ?
ຍອມແລ້ວ ກິນແລ້ວ.
ຮະ?
ກິນອີ່ມແລ້ວ ຍອມແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງ FC ໝົດທຸກຄົນ ພໍດີມາໄດ້ຈັງຫວະພໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ.
<laughs>
ประมาณท้ายเดือนหรือว่ากลางๆเดือนได้ มาโอ้ยมาไก่เด้ เกือบย่องเจ้า
แล้วชื่อเป็นกล่องเลยแบบ
<laughs>
อันแม่นี่พี่น้อง ป่ากับคนละสี่กันได้พี่น้องเนี่ยเห็นว่าทางออกมาใส่กันนะ
ยังว่ามา
มาเป็นกล่องเลยบอก
เราซื้อมาประมาณสองคู่มั้งส่วนย่อง
มีกล้องครับ จะอมเข่าไว้ป้าว่าเขาจะได้ไหมวะ
ย่องละครับ
เหรอ
ที่มา
มาไหม
เป็นกล่องเลย
เบิ้งซีเบิ้งกันปลาแดงๆนี่ก่อนพี่น้องเลย
มีกล้องป้าเข้า ป้ามา อมไหมลูก มันเนี่ยให้มันอมเข่า
ซื้อมาเป็นกล่องเลยเด้อ
โดย มันมีว่าเป็นกล่องนะ มันกล่องขนมบ่
บ่
หืม
เอากล่องขนมกล่องเกิบ
กล่องเกิดบ่ มาไหมว่าไทย
เลิศ
ต้องได้
ซื้อมาฝากน้องมากินน้ำน้องได้หน่อยพี่น้อง
ของอะไร
เขาทอดบ่หรือเขาปิ้งอันนี้ล่ะ
นี่ครับ
พ่อหัว
บอกว่ามันมาไก่ได้หลาย
มันมาไกลบ่
แม่นอยู่ต่างประเทศบ่
ชื่อแจ็คมาคือขี่อย่างมาบินมา
ขี่ยนต์มา
ขี่ยนต์มา
<laughs> บินมา
อืม
บินมาบ่
แม่นขี่ปุ๊
<laughs>
ลองขี่มาน่ะเพื่อมันค่าขี้เมฆเลยแล้วก็ล้มทุกเนาะหลายมือเติบเพื่อสิมาฮอด <laughs> เนาะ
สบายดีบ่ไซ
สบายดีวาสีจันทร์สบายดีเด้อ FC วาสีจันทร์เนาะ
โดยโดย สบายดีบ่แอ
สบายดีสบายสบายสบายดีท่านผู้ชมมาลูก
สบายดีน้องสายไหม
ไปดิ
โดยมากินข้าวเลยท่านผู้ชมเลย
โดย ว้ากำลัง
<laughs>
มาแม่กินแล้วบ่
กินข้าว ยังแล้วบ่แอเอ้ยอยากอยู่เด้นี่บ่แอเอ้ย
นะค่อยเราก็เห็นป่ามันแปลกๆนะสีเหลือง
โอ้ ปลาสีแดงนี่
สี ม่วงเนาะ
สีม่วงบ่
สีม่วงหรือสีแดงนี่นะเนาะ ก็เลยว่าลองชิมเบิ่งไปหน่อย
ว้ากำลังพ่อแม่พี่น้อง
นั่งดีๆจะจับ
ทางน้องสายไหมบ่แอเพิ่นก็
นั่งลง
แม่น
เพื่อนมึงอ่ะนั่งกิน
กำลัง
กินน้ำกันพี่น้องเลย
ดีๆเออ
กินนำกันเด้อเพิ่นพี่น้อง
แมวกับพ่อแมว ไอ้แมวนี่ละ FC ให้แต่ได้พี่น้องเลยก็คือว่าเอาให้เพิ่นกินอยู่ตลอดได้พี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นหนักห้องเนาะคือว่าแมวพี่น้องเลยเนาะ เราให้แมวในลูก เอ้า FC บ่แพงจะได้
อืมให้แมวเอ้ย
ให้แมวเนี่ย
แล้วน่าสิแพง
แมวอยู่แพง
<laughs>
ให้มันใหญ่ เพราะว่ามื้อนี้นะเฮาสิมาถามมึงพ่อเนาะว่ายังขาดหยังแหน่พี่น้องเนาะ เพราะว่า FC เท่าไหร่เนาะจากสมทบทุนชื่ออัน เสานำแล้วก็หยังก็พ่อ ไม้บ่ไม้เฮ็ดหลังคาบ่
เสา ไม้ เนี่ยเสาไม้
เสาไม้เฮ็ดหลังคาแต่ของบ่แอน่ะก็ สิพออยู่บ่เสาเนาะ
สามเสา
สามเสามันต้นละพันบ่
หน้า 12หน้า12ฮอดที่ต้นละพัน
ให้ฝากมาให้เงิน
ฮะ
ให้ที่ฝากมาให้อะ
บ่เอก็บ่ฮู้แหล้วอีหล่าก็ต้องเว้าแหล้วเนาะ FC ท่านใดอยากช่วยน้องชายใหม่ก็ติดต่อทางบ่เอกก็ได้ทีมงานบ่เอกก็ได้ไว้นี่นะอีหล่า เนาะ ทางผู้ใหญ่หมดแล้วซอย อ้ายก็ซอยได้อยู่เล็กๆน้อยๆนะ ซอยได้ว่าซื้ออยู่ซื้อกิน ซื้อชุดงามๆมาให้ได้อยู่
หน้านี่คือดำ
หน้าบ่าวแล้ว บ่าวตากแดดหลายล่ะเฮ็ดน้ำแซง
<laughs> ดังกระหย
ดังก็ใหญ่ แต่สิดังหน่อยคือเจ้านะ มาไหมว่าใช่
กินเลยยอมละอิ่มละอิ่มคัก
บ่าวสิจันมาไหม
กินเลยกินเลย
มาไหมล่ะ อิ่มละ พ่อได้อิ่มแล้วป่ะ อิ่มไว้แท้
โอ้กินไปถึงเลยได้คน เดี๋ยวเราสร้างมากกว่าคนถามเราเด้อเดี๋ยวคนโทรบอกเจ้า
มาต้อง
โอ้กินไก่เด้อเหยียบเด้อเด้อ
ใช่นั่นก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกัน
เหยียบยังพ่อ
เฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก่อแล้วแล้วบ่หรือจังได
ระเบิด
ฮะ
ระเบิด
เหยียบยัง เหยียบระเบิดป่ะ
เป็นนวดเดี๋ยวอมเข้าบ่บอกหาเพิ่นให้ฮะ
เออ
อย่างดีๆไหมอย่างดีไหมอย่างดีไหม
บอกเอให้ได้อมเข่าได้
แม่แมวนะให้
ที่นี่ไก่โทรหาบ่แอโทรหาบ่แอกูมาหากูว่าที่อยากให้โทรอยู่
อืม
บัดมาแล้วผัดอันนั้นนะ มาแล้วบ่ช่วยอยู่บ่นานอ่ะ
<laughs>
ฮะ แม่นบ่เลย คือมีคราบน้ำตาอยู่
โทรให้แน่ว่าซั่นบ่แอบ่มาหาหมู่เด้อโทรให้หมู่นี่บ่ว่า
เป็นแฟนบ่อยละ นั่น คิดฮอดอยู่บ่
บ้า
อ้าวเช้าแล้วจ้ะ
บอกให้โทรหา
สิบห้า
บ่คิดฮอด อ่าน คือให้พ่อโทรจ้ะบ่คิดฮอด หึ บ่ล่ะ พ่อพี่น้องเข้าโลกใหม่ใช่หมด
กินเลย
โลกใหม่ยัง ได้เข้าน้อยเดียวพี่น้องอะ เนาะ อ่ะปกตินะ มื้อนี้นะวันอาทิตย์เขาเจาะได้บ่เจาะน้ำบาดาล
เขาเรียกเขาเขาไปเรียกเขาเรียกเขาเลย
เออบ่เกี่ยวกันได้เนาะ
เขาไปอยู่ในบ้านของเขาเนี่ย
เออแม่นแน่
มีเขาอยู่ในบ้านเขาเห็นว่าอยู่ในบ้าน
อืม
น้องสายไหมคือเป็นกินยาแล้ว
เออ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว แม่กินหมดเอง
เออ
จะไปแล้ว
บ่
ยังอยากเข้าอยู่
ฮอดโถ่ ให้บ่เอกินเบิดโลด
ครับ
กินแม่นี่
แมวก็ห้องดีดีเนาะ
ให้กินบอกกินอ้าวกินแล้วเข้ามือ
ผู้อื่นมามันก็ห้องไหมนี่บ่ มันเป็นยังไงเนาะ
มันเขาบอกใกล้ใช่ไหมใช่ไหม
บ่ใช่บ่
เขาไล่กับไปเจ้ามามันใกล้แนว
มีแมวบ่เนี่ยบ่เนี่ยมีน้องแมว
เอาให้หมดไหน
เขาสิมอดมายังเก่ง
เนาะน้องสายไหม
ไหนไปเดินน่ะ
ของฝากของต้อนอ้ายเด้อ
ไปเด้อ
เลยใจเลย
โดยเนาะ
ยกดีๆยกดีๆไม่นุไม่ดู
จำได้อยู่บ่นี่
ชัดใจเลย
ทีบไม้ทีบไม้ให้ลูกงามๆหิดมืองอเหมือนคน
โดย
เพื่อได้จะซื้อยัง
ไปไหว
ชื่อบ่าวศรีจันทร์ จำได้อยู่บ่มามื้อน่ะ
ยัง
ลืม ว่า
บ้านน่ะแล้วคือประมา
บ้าไหน
บ่าวใด
บ่าว ซีคือกันน่ะเด้
บ่าวศรีคือกัน
แค่แล้วว่า เราไปเชื่อ
บ่าวสีคือกัน
เราดัดแขวว่า
แล้วคือบอกว่า
เราคาเวียกหรอ เราคาเวียก
เนี่ยใคร
เรายังบ่ทันมีเมียเราโสด
เนี่ยคือบ่มีหรอก
บ่มี บ่าวบ่มีเมีย หาให้หน่อยเด้อ
ไม่ใช่แม่บ่
เด้อ บ่แล้วแม่ก็มีบ่เอาแล้วแม่จ้ะ
เอายังค่ะเอายัง
เอาเมีย
เอาเมีย
โดย
เอ้ยเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจะให้
เดี๋ยวจัดให้
เอาคนงามๆเลย เด้อ
เมียบ่
แม่
น้องสายไหมนมเปรี้ยวขับถ่ายสะดวก
เออ
โดย
บ่เห็นนั่งอยู่คือบ่ไปให้เนาะ
เนาะ
แต่ก็บาปเด้อ
<laughs>
ให้แต่ต้องใส่ใหม่แล้วทำไมแล้วเฮาปั่นกันนะ แล้วเฮาปั่นกันนะ บ่เฮ็ดนะบ่ใช่บ่ใช่นะ
ฮะ
ใส่ลงเลยอยู่ดีๆอยู่ดีๆ
เดี๋ยวมันจะฆ่าหัวเจ้า แล้วเฮาปั่นกันเนาะเนี่ยเนาะ
เลย
โอเค บอกง่ายเด้อเหรอ ฮะ คนละครึ่งเนาะ มื้อไปอยู่บ่โรงเรียนเนาะ
บ่
เป็นหยัง
บ่ได้เขา
อ้าวมื้อวันจันทร์เด้อ
มื้ออื่นการเขา
ห้าง ไปอยู่แล้ววะ
ไป
แต่ว่ากินไปกินมานะมันเข้มเนาะปลานะ
ตัวนึงเห็นเข้มปลาทูนะ ปลาทูแล้วปลาทูเข้ม
ปลาหวานพี่น้องเอ้ย มาแต่ไทยบ่หรือจังไดเนาะ
มาเตียงมาเขาฝากมาจากไทยอยู่ผู้ใหญ่ของ
ทีมงานเราคือบ่ได้ของฝากนำ FC นี่เนาะอยู่ฝั่งไทยก็ได้ น้องเอ้ย
บ่มี FC ฝั่งไทย
บ่มี FC เลยเนาะแบบ ท้อแล้วเนาะเฮ็ดคลิปไปบ่มี FC เนาะ บ่มีของฝากของต้อนปีใหม่ก็มิดจีรี่พี่น้องเอ้ย เนาะ บ่ได้ละเมื่อยเด้ แบบอย่างน้อยก็มีแบบเล็กๆน้อยๆก็
ยังมีกำลังใจเนาะ
มีน้ำใจนะแบบ ฝากเสื้อยืดมาให้ตัวหนึ่งก็พอเนาะ
เอา
แบบนี้นะ
เข้า
เพื่อไทยเป็นนั่น
พอจะได้แบบถ่ายคลิปลงอวดหมู่นะเนาะ
เด้ง โด
แม่นบ่ล่ะ
ย
ขนาดน้องสายใหม่ยังมี FC มาหาเนาะ บ่าวยังเป็นปียังบ่เคยมี FC มาหานะนี่จะไปหา FC ล้วนๆนะ
คือไปหาแต่อันชงห้าพันบ่หา
มาหาเจ้าเด้อ
คือหาคือมาเอิง
<laughs> คาเวียกหลาย
เรียกนี่เลย
บ่าวบ่ได้ค่อยไปไส
เรียกหยัง
หึ
เรียกหยัง
เวียกเฮือนน่ะนะบ่าวยังก่อเฮือนอยู่ ก่อเฮือนแบบเจ้านี่ล่ะ
เรียก
ยังหมดแล้ว แต่บ่งามเป็นของเจ้าดอกบ่าวน่ะเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดเฮือนอาเจ้านั่นน่ะ ไปก่อ
เฮือนตัวเองเฮือนตัวเองบ่
เพื่อนจะสีหยัง
สีแดง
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 เขาบ่ฮู้เพื่อนเจ้า
แล้วจังไปหลาย รอให้เจ้าอั่นมีรถใหญ่ก่อนโอ้ยรอให้บ่าวมีรถใหญ่สิมาซ่อนเอา เนาะ เจ้าบ่ไปขี่รถอันนี้ถ้าอย่างงั้นเจ้าบ่ไปนำดอกย้านตกเนาะ
อีพ่อก็สิไปนำเนาะพ่อเนาะ
ไปไป
ไปเล่นเด้อ
เด้อ
ใหญ่มาอย่าลืมบ่าวไปเล่นนำบ่าวเด้อ ไปถามหารถบ่แออยู่ไสคันเราไปอยู่ต่างประเทศก็ โทรหาเด้อ
<laughs> อยู่ต่างประเทศเหรอ
ฮะ
อยู่ไปไกลเลย
อยู่ประเทศไทยนี่แหล้วเนาะ เฮ็ด YouTube บ่รวยแล้วก็
<laughs> อยู่
ไปไทยแหล้วไปทำงานอยู่ไทยหลายๆ
ไทย
เนาะ
เลย
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เข้ามาหาน้องใหม่เนาะแล้วก็มาถามเบิ่งทางพ่อเพิ่นเนาะก็คือตอนนี้ยังขาดไอ้เสาห้องน้ำพี่น้องเนาะ3เสา ให้ FC ท่านไหนเนาะอยากสมทบทุนซื้อไม้เนาะพ่อเนาะ
โดย
ไม้หลังคาแล้วอะ
แม่นแม่นไม่
หลังคา ยังบ่ทันได้เนาะ
นั่งเหมือนกูลังคา
ยังแล้วก็ทางกระเบื้องที่ปูพื้นแน่พี่น้องก็ยังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะก็จะสมทบช่วยทางบ่อเอก็ได้พี่น้องไอ้บ่อเอก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เช่นกันน้อยหลายเนาะ ก็มื้อนี้บ่อเอน้องสายไหมก็จะได้ขอตัวลาก่อนเด้อเนาะ FC ท่านทุกคนน้อยละ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่อเอซาบุรีก็น้องสายไหมก็จะได้ขอตัวลาก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี FC ของบ่อเอและบ่อไซทั้งบ่อสีจันทร์เนาะอีละบ๊ายบายท่านผู้ชมกัน บาย
บาย